สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
จะกินยังครับคลิปนี้
ย่างปากเป็ด ย่างปากเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ
บนปากบ่าวเพชรเนาะ
บ่ปากเจ้ามันใหญ่โพดเขาบ่อยาก
<laughs>
ข่อยอัน เขาบ่มัก ปาก
บนพี่น้อง ช่างตัดหญ้าของเราก็จะเสร็จแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว โอ้ เฮ็ดงานเร็วนะแม่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าไฟอันบาดาลเฮานี่นะครับ
มันบ่ได้เว้าใส่ไผเด้อ เว้าใส่บ่าวเพชรผู้เดียวเด้อ ปากใหญ่เด้อ
ครับ
ไม่ได้พูดรวมนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ เราก็พูดกันผัวเมียเรานี่แหละ
ใช่ เกี่ยวกับ
บ่าวเพชรเว้าให้มนผู้ฮ้าย อีเตี้ยอีอ้วน อะไรยังสมาปิเราเว้าให้มน มันสิเว้าให้เราขึ้นสิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ว่ามันยังดอกเว้าโลด ข่อยรับได้เสมอเมียข่อยเว้าให้ข่อย โอเค ปิ้งปลาเป็ดเนาะแม่เนาะ ไม่หยังอ่ะ
กระเด็น
โอ้ มันบ่เป็นหยังดอก บ้านนอกเขา ถ้าเขาเจ้าถิ่มใส่เตาก็ยังถิ่มดอก โอเค จังไดล่ะครับบัดนี้
เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ
เอ้ย ครับ สุดยอด น่ากินไหมพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาค่ะ แล้วเลยเด้อค่ะ ปิ้งหัวเป็ดแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มาค่ะ มากินนำกัน จักปิ้งจักเผาเด้อพี่น้องจ้ะ ตำคือเลย สวยแล้วเนาะ ตำบักถั่วพี่น้องจ้ะ เนาะลูก มาหน่อย ตำบักถั่วอิหยังเกาะดำๆ นะ
ถั่วให้ ดูยังเลยพี่น้อง
เสือเลอะเด้อ เปื้อนเด้อ โอ้ย ไม่เอาหรอก ของแม่ก็มี แม่บ่กินดอกของอีหลานนะ
อยากนั่งกับเมีย
นั่งเถอะ ตูนไปใส่แล้ว เอาตูนมาเบิ่งดู ตูนไปใส่ ตูนไปใส่
ว่าเพียงกันหนาวมากแตกเมื่อพี่น้อง
แตกคือกันนั่นแหละ ห่าวก็ กูให้อยู่นี่แหละ <laughs> กูให้ กูให้อยู่แล้ว กูให้ตื่มอีก งามนาง ตื่นมาน้ำยังไม่ได้อาบ ตัวจะหนาอย่างเดียวได้มึง สนใจเลย อาบมื้อละเทื่อพอ มันอะไรก็อาบแล้ว ต้มน้ำอาบคักแน่พี่น้องจ้ะ ที่พี่น้องเห็นนั่นมาหน้าน้อยนั่งในกะละมังนะ ต้มน้ำอาบ น้ำอุ่น มันเป็นน้ำเย็นจ้ะ มันเราหยอกก็คือว่าน้ำเย็น หาบ่ได้ดอกน้ำเย็นนะ ซ้ำน้ำตู้เย็น ช่วงนี้ประหยัดน้ำแข็งอีก ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย พ่อหยิบขวดน้ำมาให้แน่ ขวดน้อยๆ นะ
เพิ่นต้มน้ำมันเช้า
แซ่บอยู่ ติดเป็นนิสัยกินข้าวแล้วกินน้ำ มาแล้วลูกมา
มา ก่อนเปิดการ์ตูนให้เบิ่ง
มือน้อยๆ นะ ไว้เดี๋ยวนะ อยู่บ้านนะ อยู่ลาวเนาะ เขาก็สิเอาบีมันพี่น้อง ทาหัวมันแล้วก็ทาเกลือย่าง แซ่บแต่ได้เป็นไร เอามาไว้หัวเป็ดน่ะ
มันเนี่ยไม่ค่อยมันดูบายมือถือ เนี่ย เบิ่งแล้วเอาตีนไปเคลียร์ได้เลยพี่น้อง ตีนไปกิน
มันก็ปิดอยู่วะ
สวัสดีครับพี่น้อง ขออภัยด้วยพี่น้อง ใส่หมวก เพราะว่าบ่าวเพชรแห้งแตกหมด จะให้พี่น้อง ปากก็แตก หน้าก็แตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย
คือสิมักแฮงเนาะ เสื้อตัวนี้เนาะ
โอ้ ซักคู่มื้อแล้ว ยามมื้อแลงก็ซักแล้วก็บิดตาก
เออ
ยามเช้าเอามาใส่ มันบ่ใส่มันก็หนาวตัวเนี้ย ก็มีอยู่สองตัวกับเสื้อเดียว
อะไรลูก
จ๊ะเอ๋
อะไรเป็นหยัง
อ่ะเพื่อน
เปื้อนเบิด
อืม อืม
มันไปแล้วแต่แล้วมันของอะไรออกอ่ะ มันเลือดหนูกินไม่เป็นเลยอ่ะ ข้าวหนูก็ไม่กิน ป้อนข้าวหนูก็กิน เขากินแก้มอันนั้นอันนี้ เนี่ย เช็ดมือก่อน อ้าว ใครมา
ใครมาแล้ว มีคนเอามาหน้าเหรอพี่น้อง กินบนห้องแม่ <laughs> เอ้ยมาตัดหญ้า แล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาให้ เพิ่นว่าเพราะว่าแม่กินข้าวยาก ถ้าพี่เอาให้นั่น
พี่ดาวพี่น้อง ผู้คนย้อนน่ะเอาคนมาตัดหญ้าให้แหละ เป็นมะเร็งน้ำนมมันนะ
มันมีหมองได้กินนะแม่นี่แม่
กินอันนี้มันฮะ มันก็ไม่ชินมันอยู่จ้ะ
อืม อืม ตำกุ้งลวกนี่แม่ ใส่บักถั่วบอก
ลวกอัน ลวกใส่ซื่อๆ บ่ยาว เป็นเบื่อๆ อาหาร หมู่มันมาเล่นนำกันด้วยนะ
อืม พี่เรามีธุระไปข้างนอกอีกเลยแต่ว่า
ไปเปิดร้าน
อืม เอาแล้วกินมาช่วงเรือ อืม หนาวอะไรเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่หมวก
ข้าวก็เหนียวๆ อุ่นข้าวเย็น ข้าวเราจังสิอาบน้ำให้หนาวคือกัน นอนแต่เมื่อคืนนี่ ก็ล้างหน้าเลยเด้อจ้า แปรงฟันเลยเด้อจ้า
งานเบิ่งคือบ่ได้ล้าง เพราะว่ามันเป็นยามหนาว
แม่น
<laughs> มันก็แซ่บอยู่ ปิ้งเป็ดอะไร ปิ้งปากมันเนาะ
หมากถั่วนี่ข่อยว่ามันหยาบ มันบ่คือหมากถั่วขาว ถั่วฝักยาว นี่มันเหี่ยวบ่
บ้านมาเรียนดิ ครับว่า ปิ้งเอาขึ้นมาจากเตากินเลยนะครับ
ฮ้อนๆ
อันนั้นน่ะดูน้ำเยี่ยมันนี่ น้ำเยี่ยมีหายได้มัน
ถุงเท้าหาถอดออกแล้วบ่หาข้างหนึ่งอะ
ถอดแล้วครับ
หรือไปข้างเดียวแต่ละ
ถอดแล้วไหม มาเด้อพี่น้อง น่ารักฮักแพง คือนี่ว่าเป็นไลฟ์สดกับพี่น้องม่วนแหละ
เอา จะปิดตอนนั้นมันไม่ได้หูเมื่อเลยเด้นะ นอนหลับปะ มนหลับเลยเด้
เลยเกือบ 30 นาที
เนาะ มันได้ยินเสียงกรนออกไปก็ดิ
เสียงมาหน้าแล้วคน มันเงียบที่ดี มันปิดกล้องแล้วเนี่ย เสียงเขาว่ามันนั่น กล้องเพ่น
มันน่ะหลับได้เลย ห่มผ้าสองชั้นแล้วกับลูกคนละสองผืน กับมะนาว ผืนเดียวเอาบ่อยู่พี่น้อง มันหนาวแฮง
มาน่าหลับคากล้องเลย พี่น้องเห็นแบบกำลังจะหลับคือไปพี่น้องก็พิมพ์หยอกกันไป คันหลับแล้ว หลับแล้ว <laughs> น่าก็ดิ้น ดิ้นไปดิ้นไปแล้วหลับเลย เรามีความตาฮักแบบเด็กน้อย
บ่มีไฟก็บ่ได้ลำบากปานใดดอกพี่น้องจ้ะ ก็พออยู่อยู่ เฮากับ
ไฟเฮาอยู่ใกล้
แม่น
อยากใส่เฮามายามไปสวนเนาะ
ไม่รู้ว่าเฮามานอนเฮาก็มีไฟโคมไฟสายอยู่
หรือไม่เฮาซื้อสายไฟมาต่อจากสวนเฮามาก็ได้
พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงบอกทำไมรีบเข้าจัง อะไรยังไม่เสร็จ คำว่าย้ายก็อยากย้ายโลดพี่น้อง บ่อยากลังเล
คันเที่ยวพี่น้องมันหยังหรอ
เที่ยว 10 กิโล 10 กิโล เที่ยวทุกวันน่ะ เที่ยวเช้าเที่ยวเย็นน่ะ น้ำมันรถมันเติมมื้อละ 500 บาทน่ะ 500 บาทซุมื้อ
เดี๋ยวเอานั่นเดี๋ยวเอานี่
แม่น
เอามานอนนี่เลยเพื่อแม่น่ะ ตื่นเช้ามาเอายาม
นี่ประหยัดเลยทีนี้ เติม 500 อาทิตย์หนึ่งค่อยเติม 3 วัน 4 วันเติมครั้งหนึ่ง สบายเลย ประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดน้ำมันอยู่ในไฟตาประขาดทั้งสองตาเลยบัดนี้
ทำไมไม่ไปทำอะ
ยังในไฟสูงสิเวทอยู่
พาไปเคยไปค่ายถิ่มจะเด้อ แต่มันมีรถขี่ถ้าไม่รักษาอะไรกัน
ตามอายุเขา เปิดไฟลิงก็เห็นอยู่
บ่ตายย้อนมันเด้อ เห็นว่าก็ได้
โอ้ย
ถือว่าคุ้มมาซื้อรถคันนี้มาใช้
นี่พระคุณกับบอเพชรหลาย อิ่มแล้วแม่มัน
อิ่มแล้วพี่น้อง ตรงมาล้างให้
ลาพี่ลาน้องแล้ว
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า